กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนสายๆ เด้อ มื้อนี้กะมาดำไฮ่ดำนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังมีทันแล้วนะ ดำนากะ ดำแต่ดนๆ แล้ว แต่ว่ามันยังมีแล้ว น้อยคนดำ นากะบ่ได้ลงบ่ได้หลายดอก แต่ว่ามันนานแล้ว และมามื้อนี้กะสิได้มาขนกล้าพ่อแม่พี่น้อง กล้าที่สาวนิ้มลกไว้เมื่อวานนี้นะ ขนกล้าขึ้นไปดำอยู่นา อยู่นาดงพุ้นละ นากะหากะแล้วบ่อนหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง หากะแล้วนาโคก ยังนาดงกับนาบ้านนะ มื้อนี้กะสิมาเอากล้า แล้วกะขึ้นไปดำอยู่นาโคก แล้วกะสิได้ย้ายงัวย้ายควายขึ้นไปเลย ปะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะขนกล้าขึ้นรถแล้วละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮอบ่หมายเพิ่นเอาไปก่อนนะ ตอนนี้มันกะแม่นน่ะ สิไล่งัวขึ้นไปนำหลัง เอางัวเอาควายขึ้นไปดงพุ้นมื้อนี้ เดี๋ยวไล่งัวขึ้นโคกก่อนบัดนี้ เบิ่ง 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 อยู่เด้อ อยู่เด้อ
แยงก็ไปถือปลากะ ยาวแล้วไปถือพี่นะ มันมีคน
ขาดเชียว ขึ้นมาแต่ดำนาแล้วพ่อแม่พี่น้อง สิไปหาแนวอยู่แนวกินนะ ไปหานะ ไปซ้อนลูกเขด แต่กะบ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาโตน้ำลายอะไร ซ้อนได้บ่
มา เอ็ดเถอะไป เกือบหล่นละเข้า
ไปซ้อนกะบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแนวอยู่แนวกิน <laughs> กินข้าวกับมะนัด สิมาพามะนัดมีกินกับข้าว น้ำมันหลาย มีฮอดลูกกบลูกเขดซ้ำ
เป็นแล้วนี่มันมียังเป็นแล้วนี่อะไร เป็นโบงำหวานกินกัน
มีดไปคือ
นี่มาฟ้าเค็มแบบว่า
เมาเจ็บนะ
อยู่แนวกิน
ทุกคน
ลูกพัก
แนวอยู่แนวกินกับเป็นแต่มีแห้งดำหน้านี่พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวกับมะนัดแล้วก็
ลูกพัก
มากระถินกับแจ่วแล้วก็โลพัก กินข้าวยาจังลงไปดำหน้าต่ออีก ฝนก็ตกมานะ
น้ำเย็น
ชิมไปโทรมาอยู่
กระดิ่ง
ก็จนนักเรียนเข้าอีกแล้ว
อย่างนี้เลย
นี่มีแนว
อันนี้น่ะ จะมาซื้อมาไปหรือเปล่า
แต่มีนกกะ
บ่ เอาบอกไว้กล้อง
มันหนักนะ
ไอ้ก็
ปุ่มดู
มาเด้อพ่อพี่น้องกินข้าวง่าย
เป็นตัว เป็น มันพุ่งมาต่ำมันนะ
เข้ากับเพื่อน
เขาจะเพิ่งกลางก็ทำเป็นไหนแล้ววะ ทำไทยเลย โอ้เดียว นี่ โลผักขมจ้ะ
มันถึงแกกมันหมดจงไว้คือแต่มักหุ่งอื่น
ต้ม ลูกผักขมนี่จ้ะ
มันจะเยอะ ยุ่งยุ่งยุ่ง ยุ่งตกทีเลย
มีจักโตนอกใกล้นะไปสิแล้ว
นี่ เอามาพี่เข้าอันนี้มานี่
เอาไก่ผู้นั่งมาเอาไป
เยอะกินพี่เด้อ นี่กินเลย
งาน
เลยก็จะเยอะทั้งหมด
ยังไม่นัดนะ
เลยก็เยอะยังแนวกิน หาย
ก็
ทางพักนั่น น้ำจืม
มันก็นั่นแบบ
เอาตีพี่ละ
เป็นพ่อแม่ไปจัง
แนวนะ เอาตะพู เอา เจ้าคือบทมันละลายบ่ตัวแม่นะ มันละลายนะ มันห่อตัวลกไปปุ๊ละเบ้นห่อเยอะก็เบกลีอีก ลูกลีเบ้นน้อย มันห่อ ลูกลีปุ๊กินเร็วเลยมันเป็นกับวิเดอร์ด้วย <laughs> แล้วก็เอาเนาะ
เป็นเดียวค่ะ
มีก็มาหุงเลยฮะเจออันนี้
กินข้าวอิ่มแล้วพ่อพี่น้องลงมาดำหน้าต่อนะ ไม่ได้พักผ่อนเลย
ขวะเสือดำนี่ห้ามแน่ เตาะลุ่มบ่โตมั่ง ฮะ เหรอ ทำเงินปันทำปนี่อะไร ผู้ว่าแล้วก็ มันไปหาบ้านนอนแล้วบัดนี้ ผู้แรงเก้ามาละโงกอ่ะ อ้าว ค่อยเหลืองก็ได้สองนิ่มเหรอ
มีได้ อีน้ำมาแล้ว ได้การอยู่ซะเนาะ นี่ภาษาจะซิงรู้บ่ได้มันโลน เพราะเสาอีนะ
รู้
สายไหมครับ
นี่ก็มดจางผสม
ถอยเข้าไป สองนะ
ขึ้นมาแต่ดำนาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้เมือก่อนนะ เพราะว่ามันค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้อง ดำนามื้อนี้กะได้เฮอหนึ่งกับเคิ่ง ยังมีแล้ว มื้ออื่นก็มาดำสองเฮอนะ แล้วกะแล้ว คำมันละอันนั้นกะ ได้เฮอหนึ่ง เฮอนี่ก็ยังดำมีทันแล้ว ค่ำก่อน เดี๋ยวสิได้เมือก่อน มื้ออื่นมาต่อใหม่ มาแต่ดำนาแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาล้างกระตนกระโตนะ ล้างขี้ตมออกแล้วก็หาเครื่องมือ ค่ำแล้วตอนนี้ ล้างขี้ตมก่อน ไล่ขี้ตมออก ปุ่มไม่ได้ยันปีก อย่าปุ่มขาลงยันปีก ฝนก็หยุดมัน ตอนนี้กาล้างกระตุนกระโตแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิได้กะเกมหาเครื่องมือก่อนนะ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้กะขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ก่อนสิปิดคลิปกะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC เมิดทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมเป็นกำลังใจให้สาวนิ้มตลอดมากะขอขอบมกขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย